ธานี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนโอภาสวิมล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีพระเถรานุเถระนะครับ ครับ สำหรับกับผมนะครับก็คงจะไม่ใช้เวลามากนะครับในส่วน งานการศึกษา ก็ ที่ผ่านมานะครับก็ขอ กราบขอบคุณพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่ได้ช่วยกันในการ อำนวยการสอบนะครับในการอำนวยการสอบทำ สนามหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็น นักธรรมไม่ว่าจะเป็นธรรมศึกษานะครับ แล้วก็ สำหรับการสอบนะครับก็สำเร็จลุล่วงนะด้วย ความเอาใจใส่ของครูบาอาจารย์ทุกรูปนะได้ช่วยกัน แล้วก็ สำหรับ บางสำนักหรือว่าบาง วัดอาจจะมีรายชื่อตกนะครับก็ต้องขออภัย ในส่วนที่ตกนะครับ ในส่วนที่ไม่ตกนะก็ ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ คำว่าในส่วนที่ไม่ตกนั่นก็หมายความว่า บางวัด ไม่ส่งชื่อแต่ก็อยากจะสอบ นะครับถึงเวลาอยากจะสอบ นะครับมามาสอบแล้วก็มาโวยวายบอกว่าชื่อตกนะครับอันนี้ก็ก็ต้องเสียใจด้วย นะครับ แล้วบางวัด ก็ส่งช้านะครับส่งช้า แล้วก็พอมา ทางจังหวัด ส่งไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่ดำเนินการใดๆได้ เพราะถ้าผ่านจังหวัดไปแล้วนะครับไปภาคหรือว่าไปแม่กลอง ต้องไปดำเนินการถ้าไปแม่กลองเขาก็ไม่รับนะครับถ้าไม่ผ่านจังหวัดเพราะฉะนั้นต้อง คือ ในปีการศึกษาหน้านะครับก็ต้องขอ ความอนุเคราะห์นะท่านเจ้าคณะตำบลนะครับที่ ดูแลในส่วนของ เขตปกครองของท่านนะครับว่า ในตารางการส่งงานนะครับตารางการส่งงานก็มีอยู่นะครับมีอยู่ว่า ถึงเดือนไหนเราส่งอะไร ผมว่าปัจจุบันนี้ในในส่วนของนักธรรม ก็ดีบาลีก็ดีนะครับไม่น่าจะ ยากไม่น่าจะวุ่นวาย เพราะอะไรครับเพราะว่าทุกวันนี้ จำนวนผู้ขอเข้าสอบน้อยลงทุกปี นะครับปีนี้เฉพาะนักธรรมชั้นตรีก็ลดลงนะครับลดลง เกือบสามร้อยกว่ารูปนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละวัดนะครับแต่ละวัดก็ มีผู้ขอเข้าสอบไม่มาก พอถึงวัน เข้าพรรษาก็น่าจะรู้แล้วว่าใครอยู่หรือใครไปนะครับใครไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากครูบาอาจารย์ คือถ้าหากว่าถึงกำหนด จังหวัดต้องส่งภาคหรือว่าต้องส่งแม่กลองแล้วรอไม่ได้ครับ นะครับถ้ารอก็หมายความว่าทั้งจังหวัดนะครับ ทั้งจังหวัดเลย ถ้าหากว่าจะเลือกเอาว่า จะเลือกเอาสำนักเดียวหรือว่าเลือกเอา ทั้งจังหวัดนะครับก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์ว่า ให้ได้ดำเนินการ ให้ด้วยนะครับหรือว่าให้ดำเนินการส่งตามกำหนดการให้ทันนะครับอันนี้คือในส่วนเพราะถ้า ถ้าเราไปคุยกับแม่กองเขาก็จะพูดแบบนี้แหละครับนะครับก็จะพูดเหมือนกัน เขาไม่ไม่ได้ใส่ใจเราด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากด้วยว่าเวลาเราจะส่ง นักธรรม หรือว่าส่งบาลีก็ตามนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็นิมนต์ส่งบาลีนะครับแต่ละสำนักที่ที่จะสอบบาลีก็นิมนต์นะครับเพราะว่า หลังจากที่ตรวจนักธรรมเสร็จก็จะเป็น ก็จะส่งแล้วนะครับในหรือว่าเราจะไปเข้าไปดูในในเว็บแม่กองก็ได้นะครับเลขาแต่ละ ตำบลและแต่ละอำเภอนะครับว่าเขากำหนดส่งเมื่อไหร่ แต่ที่จริงผมว่าอยากจะให้ส่ง ก่อน จากที่แม่กองเขากำหนดไว้ที่หน้าเว็บนะครับหมายว่าส่งมาที่จังหวัดก่อน เพื่อที่ได้มาตรวจดูนะครับ นะเพื่อที่ให้มาตรวจดูว่า สำนักใด รายชื่อตกถ้าส่ง ผ่านจังหวัดไปแล้วนะครับถ้าผ่านจังหวัดไปแล้ว เขาไม่ให้ให้เราเพิ่มนะครับเขาไม่ให้เราเพิ่มเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีกำหนดมีอะไรถ้าเราไปแทรก นะครับไปแทรกก็เกิดความวุ่นวายก็ต้องอะไรหลายๆอย่างเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้น ก็ นิมนต์นะครับนิมนต์ส่งมาก่อนกำหนดก็ได้ถ้าถ้าสำนักใดพร้อมนะครับ พร้อมก็ส่งมาแล้วก็ถ้าเสร็จทาง จังหวัด จะแจ้งให้ทราบเพื่อมาตรวจนะครับ ก็ต้องแจ้งไปถึงเลขา ฝ่ายที่รับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะฝ่ายการศึกษานะครับถ้าแจ้งไปแล้วก็ นิมนต์นะครับนิมนต์มาตรวจรายชื่อด้วยนะครับถ้าตกไปแล้วก็ เกิดความเสียใจของนักเรียนผู้ที่ตั้งใจจะสอบนะครับก็นิมนต์มาตรวจดูรายชื่อนะครับแต่ละสำนัก ให้รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับให้รักษาสิทธิ์ของตัวเองเพราะว่าการทำงานนะครับก็ พยายามจะไม่ให้ผิดพลาดนะครับแต่ว่า มันก็ยังมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ ขอแจ้งถวายครูบาอาจารย์ว่า บาลีก็เริ่ม เริ่มส่งได้แล้วครับไม่ต้องรอนักธรรมนะครับไม่ต้องรอ นั่นก็หมายความว่าถ้า นักธรรมชั้นตรีประกาศผลนะครับถ้าท่านไม่มาเพิ่มเองนะครับเดี๋ยวจะให้ทางกองงานเลขา ได้จัดการเพิ่มให้เลยเพราะว่าเรามีรายชื่อว่าผู้ใดใครสอบผ่านนะครับใครสอบผ่านก็จะให้ทาง เลขาได้ได้เพิ่มเข้าเพิ่มใส่ในช่องที่กำลังสอบเพราะเราลงลงลงหมายเหตุไว้แล้วนะครับ ลงหมายเหตุว่ารูปนี้กำลังสอบแต่สำหรับรูปรูปใดที่ ถ้าส่งมาแล้วถ้ารูปใดไม่ได้นักธรรมนะครับหมายว่าไปสอบนักธรรมแล้วตก นะครับทางจังหวัดก็จะขออนุญาตตัดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าส่งไปเขาก็ตัดสิทธิ์อยู่ดี นะครับส่งไปก็จะตัดเพราะฉะนั้น นิมนต์นะครับให้รวบรวมส่งมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปรอนักธรรมชั้นตรี บางทีเราก็อาจจะ เสียเวลานะครับเสียเวลากว่าจะ รวบรวมเสร็จกว่าจะได้ข้อมูลมาครบนะครับเพราะฉะนั้น ส่งมาจังหวัดนะครับให้ทางกองงานเลขาเขาจะได้ นำเข้าไฟล์ไว้นะครับแล้วก็ พอ ตรวจนักธรรมเสร็จนักธรรมชั้นตรีเสร็จก็จะ ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ขอแจ้งนะครับก็แจ้งข่าวนะสำหรับ การตรวจนักธรรมชั้นตรีนะ บางจังหวัดบางภาคนะครับเขา ประกาศเว็บแล้วนะครับประกาศหมายว่าผู้ผู้สอบผ่าน สำหรับภาคสิบของเรานะครับ ตอนนี้กำลังส่งรายชื่อคณะกรรมการนะครับสำหรับอำเภอใด ที่ยังไม่ส่งนะครับก็นิมนต์นะครับนิมนต์รีบส่งที่ เลขานะครับจะได้ดำเนินการส่งไป ให้ คณะกรรมการหรือว่ากองงานเลขาเจ้าคณะภาคนะครับ แล้วก็ถ้ารูปใดยังไม่มีใบตราตั้งก็แจ้งมาด้วยนะครับว่าเป็น คณะกรรมการหรือว่าผู้ตรวจใหม่นะครับเพื่อที่จะได้ออกใบ ตราตั้งให้ด้วยนะครับ ใบตราตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจธรรมนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็ อำเภอใดยังไม่ได้ส่งนะคณะกรรมการนะก็นิมนต์ สำหรับการตรวจทำ นักธรรมชั้นตรีนะครับวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ธันวาคมนะครับก็ขอ แจ้งให้เจ้าคณะพระสังฆาธิการได้ทราบนะครับวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ธันวาคม ณ วัดพระธาตุพนมนะครับ วัดพระธาตุพนมก็ นิมนต์ไป ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับถวาย ภัตตาหารถวายน้ำปานะ นะครับไปอำนวยความสะดวกร่วมกันหรือว่าไป ไปให้กำลังใจก็ได้ครับไม่ได้เป็นกรรมการก็นิมนต์นะครับไปให้กำลังใจ คณะกรรมการผู้ทำงานนะครับในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ธันวานะครับ สำหรับ หลังจากตรวจทำเสร็จ ก็จะมีการอบรม พระอุปัชฌาย์ของภาคนะครับที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ผู้ที่กำลังจะเข้าไปอบรม ที่ผ่านจังหวัดไปแล้วนะครับก็คงจะได้รับแจ้งแล้ว รูปใดที่ยังไม่ ไม่คล่องนะครับก็ไปทำให้คล่องนะครับในระยะ สองอาทิตย์นะครับในระยะสองอาทิตย์นี้ก็ ไปฝึกให้ให้คล่องนะครับเพื่อ ถ้าเราเข้าไปถึงภาคแล้วนะถ้าตกก็คือตกนะครับนะถ้าถ้าภาคบอกว่าไม่ผ่านนี่ก็คือ พับกระเป๋ากลับนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่ศูนย์ภาคนะครับ ที่ศูนย์ภาค ส่วน ตัวนี้เป็นงานฝากนะครับงานฝากของอาจารย์สุริโยก็คือรับพัดพระครูสำหรับ รูปใดที่ นะได้ รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูนะแต่ละชั้นรูปใดที่ได้รับประทานเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการนะครับที่ วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ ที่ วัดพระธาตุพนมเหมือนเดิมนะครับวัดพระธาตุพนมเพราะฉะนั้น ก็เตรียมตัวนะครับบอกบุญญาติโยมไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไปไปร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับ สำหรับ สอบบาลีนะครับสอบบาลี ของปีการศึกษานี้นะครับ สอบครั้งแรก นะประโยคปท หกถึงปทเก้านะครับสำหรับผู้ที่ จะขอเข้าสอบหรือว่าเจ้าสำนักนะครับ ในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมกราคมนะครับ เป็นวันสอบครั้งแรกนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับอีกเวลา สองเดือนนะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับเวลาประมาณสองเดือน ใครที่ยังไม่อบรมก็อบรมนะครับ สำหรับประโยคสูงประโยคปทหกปทเจ็ดปทแปดปทเก้านะครับ สำหรับประโยคหนึ่ง สองถึงประโยคปทห้านะครับ เป็นวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับวันสิบสี่วันวาเลนไทน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็แจ้งนะครับแจ้งข่าวการศึกษา ให้ครูบาอาจารย์เจ้าสำนักได้ติวนะครับได้ติวลูกศิษย์ลูกหา สำหรับ จังหวัดนะครับสำหรับจังหวัดหรือว่าการอบรมบาลี ก่อนสอบนะครับก็ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับก็จะทำเหมือนเดิมก็จะขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์นะครับเจ้าคณะพระสังฆาธิการได้ ร่วมกันนะถวายความอุปถัมภ์เหมือนเดิมนะครับก็จะจะจัด ที่ยังไม่ได้คุยกันกับอาจารย์ สุริโยหรืออาจารย์บุญเฮงอยู่นะครับว่าจะเอาที่วัดปากน้ำเหมือนเดิมหรือว่าที่วัดวลิน หรืออาจจะไปฝากอาจารย์บุญเฮงก็ได้นะครับเอาไปอยู่ ป่าสักนะระยะนะครับเพื่อที่จะได้ ห่างไกลจากเทคโนโลยีหน่อยนะครับ ก็จะได้ นักเรียนก็จะได้ ตั้งใจนะครับ ในช่วงที่มีการอบรมนะครับก็จะเป็นหลังสอบ ประโยคสูงแล้วนะครับก็คงจะประมาณ สัก ประมาณสักวันที่ยี่สิบห้าหรือว่าจะวันที่หนึ่งนะครับที่เป็นอบรมของคณะสงฆ์นะครับ แล้ว พออบรมนะถ้านักเรียน ผ่านการสอบนะสอบผ่านได้นะเขาก็จะฉลองก็จะขอความอนุเคราะห์ ครูบาอาจารย์เหมือนเดิมนะครับร่วมกันให้กำลังใจลูกศิษย์นะครับที่เป็น ลูกหลาน ที่เป็น นักเรียนของเรานะครับให้กำลังใจนะในถวาย เป็นเจ้าภาพนะในการสนับสนุนนะถวายทุนการศึกษาให้กำลังใจนะครับ ก็ก็คงจะ หลังจากที่รับพัดเสร็จนะครับที่เป็นงาน งานฉลองนะครับอันนี้คือในส่วนของ การศึกษานะครับ สำหรับการ ที่แจ้งก็คงจะมีแค่นี้นะครับก็ขอเสริม นิดหนึ่งจากอาจารย์สุริโยจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ รัตโนภาสวิมลที่ได้ท่านได้กล่าวว่า ทุกวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ แล้วก็เท่าที่ เท่าที่เห็นนะเท่าที่เล่นนะครับก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปนะฮะก็จะจะเล่น เฟซบุ๊ก กันนะครับอันนี้สำคัญ ทุกวันนี้นะครับสังคมเขามองเรา นะครับสังคมมองเราเพราะฉะนั้น ก็เราจะโพสต์อะไรลงไป นะครับจะเขียนอะไรลงไป จะแชร์อะไรก็แล้วแต่ให้คิดก่อนนะครับให้คิดก่อน นะบางครั้ง นะครับมันมาปรปรากฏที่ เพจของผมนะครับมันก็บางครั้งบางรูป มันก็ดูไม่ได้นะครับมันก็มาดูไม่ได้เขา ถ้าไปเจอ โยมล่ะครับนะครับไปเจอโยม ที่โยมที่เขาเป็นเพื่อนกับเราอะนะครับ เขาก็จะ มองเราเราว่าเอ๊ะพระมาดูอย่างนี้ด้วยหรือนะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างแม้กระทั่ง ที่เขา ลงเฟซบอกว่าประกาศเด็กหายประกาศอะไรบางครั้งนะครับเราเป็นเครื่องมือให้เขานะครับต้องคิดดูดีๆนะครับไม่ใช่ว่า เราเห็นว่าเอ๊ะนี่สงสารความสงความสงสารของเราเนี่ยเราพอเราไป ไปแชร์ไปต่อไปนะมันเป็นลูกโซ่นะครับเป็นลูกโซ่เพราะฉะนั้น ก็พิจารณานะครับพิจารณาดูดีๆนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ สำหรับ พระเลขาก็เหมือนกันนะครับเรา โพสอะไรดูก็ดูด้วยนะครับดูด้วยว่า เหมาะหรือเปล่านะครับ คำพูด บางครั้ง นะครับ บางครั้งเราสื่อไปถึงเพื่อนเรา เพื่อนก็หมายความว่าพระเณรด้วยกันเนี่ยแหละพระด้วยกันเนี่ย แต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนของเรานั้นก็มีโยมเป็นเพื่อนอยู่นะครับมีโยมเป็นเพื่อนอยู่เขาก็เขาจะ ถ้ามันเป็นปรากฏสมมติว่าครูบาอาจารย์มาเป็นเพื่อนกับผมนะครับถ้าไปปรากฏที่ผมแล้วก็เพื่อนของผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คือสมมุติว่าทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่าประมาณห้าร้อยนะครับ เราเป็นเพื่อนร่วมกันนะห้าร้อยเนี่ย แต่ แต่ละคนทีเนี้ยก็มีเพื่อนอีก มันจะเป็นลูกโซ่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องระวังอะไรก็แล้วแต่ เพราะทุกวันนี้ นะครับทุกวันนี้ การพระศาสนาของเรานี่ ดูแล้ว น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเป็นคนป่วยก็ อาจจะบอกว่ามะเร็งระยะขั้นสุดท้ายก็ว่าได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นผมมโนไปเองก็ได้นะครับ เพราะข่าวทุกวันนี้ออกมารุนแรงนะครับ มีปรากฏทุกวันนะครับ มีปรากฏข่าวพระไม่ดีทุกวันทุกวันครับ แต่พระดีๆแบบพวกเรามานั่งอยู่นี่ข่าวดีๆแบบนี้เขาไม่ออกหรอกครับ นะเดี๋ยวก็บอกว่า พระนัด สีกาไปโน่นละโรงแรมนะ พระขับรถไปพระอะไรก็สารพัดนะแม้กระทั่งทุกวันนี้ เรื่องฮอตฮอตนะครับก็คือพุทธวจนะใช่ไหมครับ พุทธวจนะก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับแต่ว่า สิ่งที่เขาแสดงออกนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาปฏิเสธหมดเลยนะครับ สิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พุทธวจนะ อรรถกถาไม่เอานะครับ เมื่อไม่เอาอรรถกถาแล้วก็ยังไปบอกว่า อ้าง พระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ ภาษาไทยก็เป็นอรรถกถาแล้วถ้าจะพูดใช่ไหมครับ นั่นแหละคืออรรถกถาเขาก็ยังบอกว่า พูดไปพูดมาก็ วันนั้นท้าด่าพระนะครับบอกว่า ถ้าท่านไม่เชื่อพระพุทธเจ้าบวชห่มผ้าเหลืองมาทำไมนะ ผมศึกษาไปจนกระทั่งถึงเสาอโศกนะครับ เถียงข้างๆครูๆไปนะครับอันนี้คงต้องขออภัย เสาอโศกมันเกี่ยวอะไรกับพระไตรปิฎก นะครับอันนี้ก็คือ นี่คือมันมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้น นะครับแล้วทีนี้ก็มันก็ ทำให้ ชาวบ้านไขว้เขวนะครับชาวบ้าน ชาวบ้านไขว้เขว หรือแม้กระทั่งหลายๆเจ้าสำนักนะครับหลายๆเจ้าสำนักนะครับ สำนักนะทาง นครปฐมอย่างนี้นะครับ ก็เพ่งมาที่พวกเราทีนี้ ใช่ไหมครับก็เห็นบอกว่าเสนอ กรรมาธิการหรือว่าเสนออะไรที่ปัจจุบันนี่บอกว่าต้องตรวจสอบทรัพย์สินพระใช่ไหมครับ อันนี้ต้องระวังนะหลวงพ่อนะ เจ้าคณะอำเภอ เดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบนะครับนี่เขาเขากำลังคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นี้ไปนะครับการพระศาสนาเหมือนกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสารสุธีนั้นบอกว่า ไม่เกินสิบปีหรอก ใช่ไหมครับพระศาสนาจะจะเปลี่ยน พระเราอยู่อย่างนี้แหละครับนะครับอยู่อย่างนี้แหละแต่ มันก็ มีอะไรหลายๆอย่างนะมีอะไรหลายๆอย่าง ที่ จะทำให้พวกเรานั้นอยู่ไม่เป็นปกติสุขนะครับอยู่ไม่เป็นปกติสุขเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับขอฝากครูบาอาจารย์สำหรับก็ผมก็ คงมีแค่นี้นะครับก็ขอ ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ด้วยเดชบารมี หลวงพ่อพระแก้วโกเมน ดลบันดาลประทานพรให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะจงเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอกราบขอบคุณครับ